สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์มะนาวนะคะ แล้วก็ช่องมะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ช่องเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ก็คือวันนี้ค่ะมะนาวมารีวิว วิธีการใช้งานรถใหม่นะคะ ก็คือเป็นรถ Honda City Hatchback รุ่น S Plus นะคะ ซึ่งคันนี้มะนาวบอกก่อนว่า ตอนนี้มะนาวอยู่ภายในรถนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เปลี่ยนเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือคันนี้ลูกค้ามะนาวเปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เปลี่ยนจากเบาะผ้ามาเป็นเบาะหนังนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวไปทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ ในการรีวิวรถยนต์เนาะก่อนส่งมอบรถ แต่วันนี้นะคะมะนาวมารีวิววิธีการใช้งานเนาะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานรถ Honda City Hatchback นะคะ รุ่น S Plus เนาะ ก็เริ่มตั้งแต่สตาร์ทรถเลยแล้วกันนะคะ กุญแจที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ จะมีทั้งหมดด้วยกันสองดอกนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ การสตาร์ทรถยนต์นะคะ ต้องเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ทางด้านบริเวณขวามือนะคะ กดไปเลยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการสตาร์ทรถนะคะ ถ้าเราไม่ได้เหยียบเบรกแล้วกดแค่ปุ่มสตาร์ทอย่างเดียวเนี่ย จะเป็นเพียงการเปิดระบบไฟของรถยนต์นั่นเองก็คือแบบอยู่ในตำแหน่ง on นะคะ แต่ยังไม่ได้สตาร์ทนะ ถัดมานะคะ ทางด้านบริเวณขวามือของคนขับเนาะ ตอนนี้มะนาวนั่งอยู่ตำแหน่งบริเวณคนขับ ก็เริ่มที่ปุ่มนี้เลยแล้วกันนะคะ สำหรับปุ่มที่อยู่บริเวณนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบ วี เอส เอ นะคะ ซึ่งจะทำงานให้อัตโนมัติ จะไม่โชว์หน้าตาแบบนี้ขึ้นที่มาตรวัดนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม ที่ขึ้นลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่าระบบรถนะคะ น่าจะมีปัญหานะในส่วนของระบบ วี เอส เอ เนี่ย ก็จะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมการทรงตัวนะคะนะที่เราขนาดเข้าโค้งเนี่ยให้เข้าโค้งได้อย่างราบรื่นนะคะ ไม่เหวี่ยงนั่นเอง แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ต้องนำรถเข้าไปเช็คนะศูนย์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นสวิตช์ต่างๆที่อยู่บริเวณแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่ม ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ ถ้าดันมาซ้ายสุดแบบนี้ก็คือปรับกระจกด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาได้เลย ขึ้นบนล่างได้เลยนะคะ ปรับเสร็จค่ะดันมาไว้ตรงกลางเนาะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ขึ้นรถมาก็แนะนำให้ล็อกรถเลยนะคะ แต่ว่ารถเราเนี่ยก็จะมีระบบออโต้ล็อกก็คือทำงานที่ความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ พอทำงานที่ความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไประบบก็จะล็อกรถให้เราอัตโนมัติ ปลดล็อกปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นล็อกกระจกทั้งสี่บาน แล้วก็คำว่าออโต้ที่อยู่ ด้านขวาซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นกระจกเรานะคะ จะกดหนึ่งครั้งเนี่ยก็เลื่อนลงให้อัตโนมัติอัตโนมัติได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัตินั่นเอง แล้วที่เหลืออีกสามบานเราก็ยังควบคุมได้อยู่นะคะ ถัดมาบริเวณที่เปิด ฝาถังน้ำมันเนี่ยค่ะ ที่เป็นรูปฝาถังน้ำมัน เราต้องแบบว่าใช้วิธีการงัดนะ งัดแบบนี้เข้าหาตัวเรา คว่ำมือลงนะคะ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเราหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็ด้านล่างของที่เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงรถด้านหน้านั่นเอง ถัดมาค่ะก็จะเป็นบริเวณที่ เปิดไฟต่างๆนะคะ สวิตช์สวิตช์ไฟหน้าเนาะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ คันนี้ลูกค้ามะนาวเพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกของเราเป็นของแท้ค่ะ จะมีสวิตช์ตำแหน่งสวิตช์ที่เปิดบริเวณก้านไฟหน้านั่นเอง สำหรับการเปิดไฟตัดหมอกนะคะ ให้หมุนอย่างนี้หนึ่งแป๊กนะคะ แล้วก็เปิดไฟหรี่ด้วย เปิดไฟที่ใช้ในการขับตอนกลางคืนนะคะ หมุนอีกหนึ่งแป๊กนั่นเอง ก็จะเป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้ ไฟตัดหมอกไว้ใช้เมื่อไหร่นะคะ ไว้ใช้ที่แบบเรามีความรู้สึกว่าณที่เราขับรถไปมันมืดมากหรือแบบฝนตกหนักมากนะคะ ก็สามารถใช้ไฟตัดหมอกช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ ออฟไว้นะคะ ถ้าเราจะเปิดไฟสูงก็ผลักออกค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ ไฟสูงขึ้นที่มาตรวัดนั่นเอง เปิดไฟ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ ก็ดันขึ้นไปก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้าย ผลักลงมานะคะ ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวขวานั่นเอง เปิดสัญญาณไฟจุดฉุกเฉินที่บริเวณนี้นะคะ สำหรับบริเวณก้านปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าเราดันเข้าหาตัวเราเนี่ยก็จะมีน้ำฉีดออกที่กระจก แล้วก็ปัดให้อัตโนมัติหนึ่งครั้งเนาะ แต่ถ้าเราอยากปัดตามแรงมือเรานะคะ ผลักขึ้นไป ผลักขึ้นไปหนึ่งครั้ง เขาก็จะปัดให้เราหนึ่งครั้ง แล้วก็สำหรับรถที่เป็นห้าประตู จะมีก้านปัดน้ำฝนอยู่บริเวณด้านหลังด้วยนะคะ กระจกด้านหลัง ถ้าเราต้องการเปิดใช้งาน เปิดใช้งานให้หมุนหนึ่งแป๊กนะคะ หมุนหนึ่งแป๊กจะเป็นหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าเปิดออน ก็จะเป็นการเปิดใช้งานให้เขาปัดตลอดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าต้องการให้มีน้ำฉีดออกกระจกด้วยก็คือหมุนแป๊กสุดเลย เขาก็จะมีน้ำฉีดออกกระจกให้แล้วก็ปัดให้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิด มาที่ตำแหน่งออฟนะคะ ถัดมาบริเวณมาตรวัดนะคะ มาตรวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็ตัว พี ก็คือตำแหน่งเกียร์ ยี่สิบเก้า อุณหภูมิภายนอกนะคะ ไฟเตือนสีแดงๆนะคะ ไฟเตือนรูปตกใจเนี่ยก็คือเบรกมือ ถ้าเราปลดลง ก็จะหายไปนะคะ เช่นเดียวกันสำหรับ ไฟเตือนคาด belt ถ้าเราคาด belt นะคะ สัญญาณไฟสีแดงก็จะหายไป แต่สำหรับไฟสีส้มตรงนี้นะคะ เป็นสัญญาณเตือนว่าไปเติมน้ำมันจ้ะ ไปเติมน้ำมันนะคะ เพราะน้ำมันใกล้หมดแล้ว วงกลมด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการวัดรอบของเครื่องยนต์ วงกลมด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดความเร็วของรถยนต์นั่นเอง เวลามะนาวตั้งให้แล้วค่ะ เลขห้าเลขกิโลรวม Trip A Trip A ก็จะเป็นการจับระยะทางของรถยนต์นะคะว่า ถ้าเราอยากจับจากที่เนี่ยไปที่ทำงานนะคะ ว่าวิ่งไปแล้วอีกกี่กิโลเราก็สามารถดูได้ที่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ รีเซ็ตนะคะ ให้มากดที่ปุ่มนี้นะ กดค้างไว้ค่ะ ทุกอย่างก็จะรีเซ็ตเป็นศูนย์ศูนย์ทันทีนะคะ แล้วก็ ตัว P ตัว P ก็คือตำแหน่งเกียร์ ตำแหน่งเกียร์นะคะ ตรงนี้ โอเค ยี่สิบเก้า อุณหภูมิภายนอกเนาะ แล้วก็เวลาที่เราดูนะคะว่า ตอนเนี้ยรถเราเนี่ย วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย น้ำมันที่มีในถังสามารถวิ่งไปได้อีกกี่กิโล ให้ดูที่บริเวณนี้นะคะ ที่ range เนาะ ตอนนี้มะนาวยังไม่ได้วิ่งเนาะ รถก็เลยยังไม่ได้คำนวณให้ รวมถึง เอ วี จี ค่าเฉลี่ยนะคะ ว่ารถเราณตอนนี้กินน้ำมันไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ทริปนะคะ ในการจับระยะทางเนี่ยจะมีทั้งทริป A แล้วก็ทริป B สามารถรีเซ็ตค่าได้เหมือนกันกดค้างไว้เลย กดค้างไว้ได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็หน้านี้นะคะ เวลาที่รถเราเนี่ยจะแจ้งเตือนในการเช็คระยะ ลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีรูปประแจ สัญลักษณ์ตัว A หรือตัว B สลับกันเนาะ แล้วแต่ ซึ่งถามว่าในเรื่องของการเช็คระยะเนี่ย เครื่องยนต์เทอร์โบเขาจะจับจากการใช้งานของเรา ถ้าเราใช้งานรถเยอะนะคะ เขาก็เขาเรียกว่าระยะในการที่เราจะต้องนำรถเข้าเช็คระยะเนี่ยจะมาถึงไว จะไม่เหมือนกับรถยนต์เครื่องเบนซินรุ่นอื่นๆนะที่แบบว่าหกเดือนหมื่นโล นะคะ ตรงนี้ลูกค้าอย่าจำสลับกัน ถัดมานะคะ บริเวณพวงมาลัยเนาะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง มีปุ่มรับสายวางสายเนาะ บริเวณบีบแตรก็บีบบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาหน้าจอเครื่องเสียงนะคะสำหรับคันนี้ เดิมนะคะ เครื่องเสียงที่มาจากโรงงานก็จะไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป เป็นของ Lenovo นะคะ ขนาด เก้า นิ้วมาพร้อมกับกล้องถอยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงมะนาวจะทำแยกไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของบริเวณ แอร์ นะคะ แอร์ ก็มีปุ่ม on off ให้นะคะ มี Max Cool ให้ นะคะ กด on ปรับอุณหภูมินะคะ ใช้วิธีการหมุนนะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ ซี เราต้อง on ไว้นะคะ แอร์ เราจึงจะเย็นเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราขึ้นรถมาแล้วแบบว่าอุณหภูมิข้างนอกอะค่ะ มันร้อนมากๆเลย ต้องการแบบความเย็นสุดความเย็นจัดนะคะ กด Max Cool ได้เลย ทุกอย่างก็จะเย็นแบบมหาศาลมากนะคะ แล้วก็ สำหรับลูกศรนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้อากาศหมุนเวียนภายในรถเนาะ ถัดมานะคะสำหรับบริเวณปุ่มนี้ ปุ่มนี้กดไม่ได้นะคะ ใช้เป็นวิธีการหมุนเอา ก็จะเป็นการเลือกใน เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทางลมแอร์ออกนะคะ อย่างเช่นตอนเนี้ยแอร์พุ่งเข้าหน้าเราใช่ไหมล่ะ ถ้าเราอ่ะอยากเปลี่ยนให้ช่องแอร์ออกทางอื่น เราก็ใช้วิธีการหมุน แล้วก็สำหรับสองปุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นการไล่ฝ้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลัง ไล่ฝ้าเมื่อไหร่ ไล่ตอนที่แบบว่าหมอกเกาะกระจกเราเนี่ยหนาจัดนะคะ แบบว่ามันเป็นไอแล้วเรามองไม่เห็น สามารถใช้สองปุ่มนี้ทำงานได้นะคะ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ แต่เปิดแบบว่าพอให้ ให้ฝ้าเขาเรียกว่าไล่ฝ้าให้มันแบบ เรามองเห็นทางแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เนาะ ถ้าแบบเราเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าระบบนี้เขาจะทำงานด้วยความร้อนนะ อย่าเปิดไว้นานนะคะ ถ้าเปิดไว้นานแบบเผลอเลยแบบลืมเปิดไว้เนี่ย เขาเรียกว่าความร้อนน่ะ จะสามารถทำให้กระจกเราแตกได้นะ ตรงนี้สำคัญนะคะ นิดนึงเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะมี ยู เอส บี นะคะ ไว้เสียบตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็สำหรับช่องจ่ายไฟสำรองนะคะ อีกหนึ่งตำอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ซึ่งช่องจ่ายไฟสำรองของเราเนี่ย เอาไว้เป็นที่เสียบกล้องบันทึกหน้ารถแล้วเรียบร้อยนะคะ มีช่องวางของนะคะ ตำแหน่งวางแก้วน้ำให้สองตำแหน่ง ระบบ Idle Stop นะคะ จะทำงานปกตินะ จะเขาเรียกว่าเขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ จะไม่ขึ้นรูปหรือสัญลักษณ์ใดๆที่มาตรวัดนะคะ เราเขาเรียกว่า เอ่อ วิธี การใช้งานนะคะ หรือแบบวิธีการใช้งานของ Idle เนี่ย เขาทำงานให้อัตโนมัติก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะจอดรอที่แบบจะเลี้ยวกลับรถอะไรเงี้ยค่ะ รถเราอะ จะลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองลงให้ เหมือนรถเราจะดับนะ แต่จริงๆอะคือรถเราไม่ได้ดับนะคะ แล้วก็ รถเราก็จะแบบดับเครื่องยนต์อะ เหมือน เหมือนจะดับ แต่มันไม่ได้ดับ เขาเรียกว่าเครื่องยนต์เดินรอบในรอบที่เบา พอเราเหยียบคันเร่งออกตัวเงี้ยค่ะ ระบบรถเราก็จะกลับมาปกติ แต่ถ้าเรายังไม่คุ้นชินนะคะ สามารถกดปิดระบบ Idle ตัวเนี้ย ได้ก็กดไปที่ปุ่มนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นที่มาตรวัดนั่นเองนะคะ อันนี้คือเราก็จะขับขี่แบบปกติเลย เอาไว้สำหรับแบบว่าแรกๆเลยแล้วกันนะคะ ถ้าเรายังไม่ชิน แต่ถ้าเราใช้งานไปนานๆแล้วเราเริ่มชินกับระบบเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้งานนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาก็จะช่วยเซฟในเรื่องของ น้ำมันพลังงานที่สิ้นเปลืองนะคะ ถ้ายิ่งได้ปุ่ม Econ ตรงนี้ ไปช่วยนะคะ ก็จะเพิ่มความประหยัดให้กับรถยิ่งขึ้น พอกดไปที่ปุ่ม Econ นะคะ ก็จะมีรูปใบไม้ขึ้นแบบนี้ที่มาตรวัดเนาะ มะนาวแนะนำว่าให้ใช้สำหรับการขับขี่ในเมืองนะคะ ที่ รถติดนะคะ รถเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวจอด ถ้าเราต้องการความเร่งความเร็วเวลาที่ไปขับนอกเมือง ไม่แนะนำให้ใช้ระบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นเขาเรียกพอด้วยความ safe อะค่ะ พอเราไปใช้ระบบนี้ในการที่แบบขับขี่ทางไกลเงี้ยค่ะ เขาจะไปหน่วงความเร็วเราเปล่าๆเนาะแนะนำไว้ แนะนำว่าให้ใช้ในเมือง ไม่ใช้ก็กดระบบออกนะคะ แล้วก็ บริเวณเกียร์ก็ จะมีช่องเสียบ สลักกุญแจนะคะ เวลาที่เราจอดรถเกียร์ N ซึ่งมะนาวทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เกียร์ เกียร์ P เกียร์จอดนะคะ เกียร์ R เกียร์ถอยหลังเนาะ เกียร์ N เกียร์ว่าง เกียร์ D drive ขับนะคะ S Sport เกียร์ S เนาะ เวลาแบบอยากซิ่งนะคะ ก็ใส่เกียร์ S เร่งแซงได้เลย แต่ขับขี่ปกติก็ใช้เกียร์ D แล้วก็มะนาวแนะนำว่าในการสตาร์ทรถนะคะ หรือการดับรถยนต์ต้องอยู่ตำแหน่งเกียร์ P นะ บริเวณ เอ่อเบรกมือนะคะ ก็ถ้าปลดลงก็กดลงนี้ได้เลย ช่องวางแก้วน้ำอีกสองตำแหน่งค่ะ นี่ รถคันนี้ลูกค้ามะนาวแบบว่าเปลี่ยนเบาะนะ เปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนัง แล้วก็สำหรับกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ คันนี้มะนาวยังไม่ได้ติดให้ลูกค้านะ เพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งมาลงนะคะ แล้วก็เพิ่งติดฟิล์มได้ประมาณสองวัน แน่นอนว่าฟิล์มน่าจะยังไม่แห้งบวกกับฝนตกแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววิธีการติดกล้องหน้ารถนะคะ ไม่ยากเลยเพราะว่าทางช่างเราเดินสายไว้ให้หมดแล้วนะคะ สำหรับบริเวณไฟนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าไฟส่องสว่างด้านหน้าเนาะเรากดได้เลย ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สำหรับแผงบังแดดด้านหน้านะคะ บริเวณคนขับก็จะมีกระจกให้นะ แต่ถ้าคนที่นั่งข้างๆคนขับก็จะไม่มีกระจกให้นะคะ ก็ม่านก็เป็นสีเบจ เนาะเป็นลักษณะประมาณนี้ มือจับนะคะ มือจับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามตำแหน่งนะ ก็มีไฟในห้องโดยสาร ตรงนี้ก็สำคัญนะคะ อย่าลืมปิดไฟทุกครั้งนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเลยลูกค้านะคะ หลายๆท่านก็น่าจะลืมปิด แล้วก็สามารถทำให้แบตหมดได้นะคะ ตรงนี้ก็รบกวนเช็คนิดนึงนะคะ ก็วิธีการใช้งาน City Hatchback รุ่น S Plus นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยใช้งานง่ายค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าศึกษานะคะว่าซื้อรถ City รุ่น Hatchback เนี่ยจะเอารุ่นไหนดีนะคะ รุ่นไหนตอบโจทย์นะคะมะนาวว่าสำหรับ City Hatchback รุ่น S Plus ก็ราคาดีนะคะ น่าเป็นเจ้าของมากๆเลย แล้วก็อีกนิดนึงค่ะในเรื่องของเบาะนะคะมะนาวลืมไปเลย เบาะนั่งนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับธรรมดาก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ปรับขึ้นลงได้ที่บริเวณนี้ แล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นหน้าลงหลังได้ แล้วก็ปรับเอนได้นะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปนะ แล้วก็สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น S Plus นะคะ สอบถามมะนาวเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ inbox มาทาง ไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทางหน้าเพจก็ได้ หน้าเพจก็ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะคะ รวมถึงลูกค้าใหม่นะคะ อยากติหรืออยากเพิ่มเติมตรงไหนนะคะมะนาวยินดีรับฟังทั้งหมดเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ